สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอ GamerIOS TH ไทยนะครับผม ในวันนี้นะครับผมก็อยู่กับเกม Pixel Gun Review อัปเดต 22.8 นะครับผม คลิปนี้นะครับผมจะนำเสนออาวุธแรกของ Pixel Plus ตามชื่อคลิปนะเองนะครับผมซึ่งอาวุธแรกนะครับผมจะมานำเสนอ ปืนนี้นะครับผมมีชื่อว่า Transfroming Rifle นะครับผม มีความประสิทธิภาพ 399 เป็นปืนระดับ Legendary เป็นปืนหลัก ยิงเร็ว 98 บรรจุกระสุน 30 เดินเร็ว 50 ยิง automatic ยิงติดเลเซอร์ สามารถคูณ 4 นั้นซูมคูณ 4 นั่นเองนะครับผม ปืนนี้นะครับก็จะมีชื่อท้ายว่าปืนเปลี่ยนเป็น snipe นั่นเองนะครับผมฟังไม่ผิดจากปืนกลเป็น snipe นั่นเองนะครับผมหากว่ายิงแบบธรรมดาจะยิงแบบเป็นปืนกลใช่ไหมครับผมแต่เมื่อคุณซูมแล้วยิงปุ๊บจะกลายเป็น snipe ทันทีนะครับผมนี่คือความสามารถของปืนกลแบบแปลกใหม่นะครับผมคล้ายๆกับเหมือนเป็นปืน fake pistol นะครับผม fake pistol ก็คือแบบผมเคยทำคลิปก่อนนะครับผมก็คือหากว่ายิงปกติจะเป็นเหมือนลูกซองใช่ไหมครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณซูมใช้ปืนพกปุ๊บมันจะกลายเป็น snipe นั่นเองนะครับผมมันจะประมาณแบบนั้นเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทดสอบกับปืนแรกนี้ซิว่าจะดียังไงนะครับผมก่อนจะเริ่มคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปด้วยนะครับรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับผมโอเคตอนนี้ผมเล่น map Teamfight นะครับผมแบบ map เหมือนคลิปที่แล้วนะครับผมก็คือแบบเป็น map เรือบินนะครับผมจะเรียกว่าเรือบินเลยดูดิคือเราอยู่นอกอวกาศเลยแล้ว คือถามว่าแบบมันเคลื่อนที่ได้ไหมมันก็แบบมันเป็นฉากนะครับผมก็ไม่ได้เคลื่อนที่แบบ เหมือนเวียนหัวนั่นเองนะครับผม นี่ก็คือความสามารถของปืนได้นี่คือการยิงแบบปกติแต่ถ้าเกิดว่าคุณซูมเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะกลายเป็น snipe ทันทีนะครับผมถามว่าแบบกระสุนมันจะยิงแค่แบบมันเปลืองไหมไม่เปลืองนะยิงแค่นัดเดียวก็แบบดับแล้วนะครับผมนี่ snipe ทันทีทุกอย่างกลายเป็น snipe หมดถ้าคุณใจแน่เกินพอ นี่ โคตร ก็ถือว่าแบบแปลกดีนะนี่ความสามารถของปืนพกโกเนนเองนะครับผมเป็นปืนไฟฟ้าซะด้วย มันมีลำกล้องแบบเหมือนเรือ นี่มันเป็นลำกล้องแบบติดหัวเรือ ทุกอย่างเป็น sniper หมด โคตร make sense เหลือเกินปืนนี้ นี่คือแบบถามว่าแบบมันมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมไหมไม่มีครับผมแค่แบบ ขนาดซูมปุ๊บกลายเป็น snipe ทันทีถ้าเล่นนะระดับประชิดจะดีกว่านะแนะนำ สมมติว่ากลัวเปลืองนี่โอ้ยบอทนี่เนี่ยหนึ่งนัดเดียวจบนี่แบบซูมนะถามว่าแบบมันสะดวกไหมก็สะดวกนะ แต่มันก็แบบลำกล้องมันไม่นิ่งนะครับผมต่างกันแค่ snipe คือแบบเวลายิงปกติมันจะ ลำกล้องไม่นิ่งเลย อันนี้คือเรือสำราญแบบเราอยู่ทีมสีฟ้านะครับผม งานผมจะเล่นแบบนี้ประมาณสักสองตาก่อนแล้วกันนะครับผม ถือว่าแบบเป็นแบบอัปเดตใหม่ก็เล่นแบบใหม่เลยนะครับผม นี่แบบเรือสำราญ เจอคนเรือแล้วนี่เนี่ย ผู้คุม respawn <laughs> เจ๋งดีนะ โอ้ย แน่แน่แน่มันหลบหลังเสา เน้นหัวหลัก สวยครับผม นี่ ไปย้ายบุกอีกเรือดอนผมจะลองไปอีกมันจะมีเกาะตรงนู้นนะเดี๋ยว ผมเห็นคนนี่นะไม่ทัน โอ้ย การยิงปุ๊บมันจะเป็นเลเซอร์สีส้มนะดูดิ ก็ถือว่าเท่ดีแล้วก็บอกว่าเป็นปืนแบบหากว่าซูมปุ๊บจะไปเป็นปืนเลเซอร์เลย แสดงว่าแบบเป็นปืนแบบ ยิงแบบไม่เหมือนกับปืนแบบจู่ๆนะ โอ้ยนี่ผมจะอยู่บนก่อนสมบัติก่อน เกาะลอยฟ้า นี่เรืออวกาศ โคตรเท่นะดูดินี่เห็นไหมผมอยู่ตรงนู้นปุ๊บก็ยิงโดนอยู่ดี ถามว่าไกลมากแค่ไหนก็แล้วแต่ตามคุณ ได้ลองใช้นะครับผม นี่เจอเหยื่อแล้วนี่ไม่โดนดูดิ ปุ๊บไม่โดน ทุกอย่างเป็นสันดานทั้งหมด อันนี้ก็ปืนนี้ก็ด้วย นี่ reload ก่อนขอดูการ reload ดิ เป็นการชาร์จจะมีรูปหัวกะโหลกด้วยแล้วก็เป็นปืนแบบเป็นสีแดงๆด้วย นี่แหละโคตร นี่ จะได้ไม่ต้องเปลืองกระสุน <laughs> โคตรดีอะดูดิคือถ้าเกิดเจอประเภทแบบคนโปรเมื่อไหร่ปุ๊บมันอาจจะเสียเปรียบนะ ถามว่าแบบปืนนี้มันก็ดีไหมมันก็ปกตินะก็ไม่ได้ดีมากขนาดนั้นหรอกแต่ถ้าเกิดใครชอบแบบแนว snipe อะปืนนี้ควรมีเลยเพราะปืนกลผสม snipe ผมถามว่าแบบกดรัวด้วยใช่ไหมผมกดรัวไม่ได้ใช่ไหมดูดิกดแค่ครั้งเดียวนะมันเป็นปืน snipe เลย มันคือปืนกลโหมด snipe อันนี้คือปืนกลโหมดปกติ ปืนเข้าไป ปึ๊บเข้าไปโอ้โห ถือว่าเจ๋งดีนะ จบแมปแรกแล้วครับผม ถือว่าก็มันก็ธรรมดานะโอเคเจอคนแล้วมายิงหัวเปิดหัวเปิดหัว ตกโอ้ย เรียบร้อยคิวคือ อ้าวเอ้ย โอเครอก่อนรอก่อน เดี๋ยวผมจะลองตรงรอตรงนี้ก่อน อย่าบังครับอย่าบังผมจะลองสไนด์ตรงโอ้โหตรงนี้โคตรแบบ มันไม่ค่อยแบบมันอาจจะเกะกะนะดูดิคือ หากว่าผมจะเล่นแบบ snipe ก็ตามเล่นแบบพื้นที่โล่งๆจะดีกว่าแต่ถ้าเกิดแบบเนี้ยมันอาจจะ มันจะแคบๆนะดูดิ ถึงแม้จะแคบก็ตามแต่ แล้วก็ยังยิงโดนอยู่นิดนึง โอ้ย เน้นหัวไม่ซูมธรรมดา โอ้โอ้โอ้จะ spawn มีคน spawn และมันก็ยิงผม มา เจอคนมา ซูม ไม่ทัน มาเจอคนโอ้ double kill โอ้ยยิงติดต่อเนื่องได้เจ๋ง อ้าวสวยครับเฮ้ยเมื่อกี้ผมยิงสอง ติดต่อเนื่องเลย โอเค เจ๋งอยู่เจ๋งอยู่ยิงทะลุผ่านได้ แต่สิ่งที่อาจารย์แบบไม่รู้นะคือแบบ เล่นแบบ teamfight snipe ล้วนๆไม่ได้เลยนะครับผมก็ บอกไว้ก่อนเลยคือ snipe ทั้งหมด แล้วมันก็โอเคโอ้ย เรียบร้อยโอ้โอ้ โดดก่อนมายิงแย่งคิว มีคนแย่งผม ซูม หายตัวเนี่ยไม่โดน แม่งเอ้ยมันก็แย่งคิวจัง เนี่ยคืออาจจะมีคนประโปเล่นๆแบบมันแบบแย่งซีนผม โอเคเจอคนละยิงหัวนั่นแหละครับผมมา นี่เปิดก่อนได้เปรียบโว้ยอยู่ในวง เฮ้ย โอ้ไอโยโย่มาไอ แม่สาวนี่เนี่ย เล่นทวิตกันสปาเหรอได้ครับผมเดี๋ยว เล่นกองหน่อย อึ๊บ กองปึ๊บช่วยแล้ว มันก็ระวังกับดักพื้นโอ้โห งั้นเราไปฝั่งตรงข้าม เอ๊ะ โอเค เปิดประตู โดนคนไปเนี่ยเฮ้ยไอโล่ไปไกลๆบายบาย งานก็ลุยกูก็โอเคมันมีกับดักพื้นรู้ งานก็หลบมา นี่แน่ มาครับเด็ดหัวมาขอเด็ดหัวหน่อยครับ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยไม่ตายเมื่อกี้ผมยิงตัวนะ น่าจะไม่ถึงกับวันช็อตเลย ไอ้นี่มืดโคตรมืดหลบ โอ้ แย่งคิวโอ้ย เอ้ย โอ้ยโอ้ยไอ้นี่มันก็ยิงจังเอ้ย โดนสักที ไอ้นี่ โอ้ โอเคก็อย่างน้อยก็ผมก็ชนะแล้วทีมผมชนะอยู่ดี มาไอ้นี่ ไม่โดนโอ้ยกับดักโอ้ยไอ้นี่ เอ้ย ลำบากเนาะ โอเคก็ถือว่าใช้ได้นะปืนกลสไน ตอนนี้ผมจะลอง กัดทดสอบแบบนี้สิว่าหากว่าผมยิงระยะไกลที่สุดคือแบบยิงได้ไกลแค่ไหนนะอันนี้คือเป็นปืนสไนนั่นเองนะครับผมนี่ลองยิงแบบตรงนี้ดิอ่ะเจอคน ปึ๊บ โอเค ยังยิงโดนอยู่ เรียบร้อยโอ้โอ้โอ้ ไม่อยู่ข้างบน นี่โอ้ แล้วถอยลองถอยกลับดิถอยกลับดิ <laughs> ก็ยังยิงโดนอยู่ดีโอ้โหนี่มันปืนสั่นในหรือปืนอะไรกันแน่เนี่ยดูดิ นี่โอ้ เมื่อกี้ผมถอยหลังไกลๆนะดูดิดูดิโคตรแปลกนะดูดิอ่ะลองอยู่ไกลๆสุดดิมาขอลองเน้นๆหน่อย ไม่โดน ไม่โผล่หัวอีกเงียบ เนี่ยขอโผล่หัวดิ ถอยไกลๆดิ <laughs> ตรงนี้มีแต่บอทใช่ไหม ไม่ยิงบอทก็ได้ นี่โอ้ ยังยิงโดนอีก <laughs> อะไรครับเนี่ยเอ้ย ถอยสุดอ่ะนี่คือตัดโอเค เงี้ยอ่ะแล้วถ้าอยู่ตรงนี้ <laughs> มาขอลองยิงไกลๆดิ เอายังยิงโดนอีก <laughs> เอ้ย อะไรครับเมื่อกี้ผมยิงโดนนะดูดิอ่ะดู โคตรแปลกอ่ะดูดินี่มันปืนนี่มันเล่นปืนกลนะเว้ย ดูกระสุนเยอะไม่มีจำกัด อ่ะขอหัวดิโผล่หัวดิเอาเดี๋ยว อ๋อสุดได้แค่เนี้ยโอเคนึกว่าจะสุดแค่เนี้ยเฮ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอดูดิโคตร <laughs> โคตรคุ้มเลยแต่ถามว่าเล่นสลับปืนได้ไหมมันก็ไม่คุ้มนะเพราะว่ามันเป็นปืนกลนี่เองนะครับผม <laughs> การก็เล่นตามปกติดีกว่า <laughs> ถือว่าผมลองเรียบร้อยแล้วครับผมจะลองสลับปืนดิ ยิงได้ไกลแค่ไหนก็ลองดูคลิปสิครับ <laughs> เดี๋ยวก็รู้สิครับ โอ้โห ยิงได้ไกลแค่ไหนดูคลิปผมสิครับเดี๋ยวก็รู้เอง <laughs> โคตรดีคุ้มเลย เฮ้ยอันนี้คือผมทดสอบเองนะอันนี้คือผมไม่ได้จัดฉากเนี่ยอันนี้คือเล่นจริงๆเลย โอเค อ่ะขอโซอาร์ตมาขอหน่อยขอหน่อย มาขอหน่อยโอเคอย่างเราโดนตีให้มันให้เราตีเฉย ดีฮะ เปิด เหลือ1 นาทีสุดท้ายก็ดีแหละ โอ้ย รู้สึกกาจะโหลดน่าจะโหลดช้านะดูดิ นี่แหละเด็ดหัวสวย เจอคนเมื่อไหร่ปุ๊บผมยิงเลย ไงสวัสดีครับสวัสดี <laughs> สวัสดี รอเป้ามายิงเฉยๆ นี่อันนี้คือยิงปกติได้ดูดิอ่ะ นี่ เฮ้ยพึ่ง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 เนี่ยยิงเปิดก่อนได้เปรียบครับผม มาขอลองใช้ยิงตรงนี้ยิงตรงนี้มา ยิงโดนโอเคตรงนี้ยังยิงโดนอยู่ โผล่หัวดิ โอ้กระตุกโอ้ยยิงไม่ถนัด นี่ ไม่โดนโอ้ยผมเลื่อนไม่ได้เลื่อนไม่ได้ โอเคก็ถือว่ามีเท่านี้นะครับผมก็ จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวอาวุธปืนกล ไรเฟิลนะครับผมคิดเห็นอย่างไรหลังจากดูคลิปนี้จบอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจของการทำคลิปต่อไปนะครับรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ